สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ โครงงานของพวกเราชื่อว่าโครงงานระบบเกษตรแนวตั้งอัจฉริยะ ความเป็นมาของโครงงานเรานะคะ การเจริญเติบโตของประชากรโลกและการขยายตัวของเมืองทำให้ความต้องการอาหารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่พื้นที่ทำการเกษตรมีจำกัดและลดลงเนื่องจากการขยายพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยและอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาพแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
หลักการและเหตุผลในการทำงานของโครงงานแล้วนะครับ ก็คือ โครงงานของเรานั้นใช้หลักการและเหตุผลโดยให้สอดคล้องกับการทำเกษตรของเกษตรกร โดยมีพื้นที่และทรัพยากรอย่างจำกัด เช่น ทรัพยากรทางการเกษตรในการปลูกพืช คือน้ำและปุ๋ย และพื้นที่ในการทำการเกษตรที่มีอย่างจำกัด ทางเราจึงได้จัดการทำโครงงานนี้ขึ้น และยังนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที และเซ็นเซอร์ เข้ามาช่วยในการทำโครงงานนี้ด้วยครับ
ส่วนวัตถุประสงค์ของเรานะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบเกษตรแนวตั้งอัจฉริยะ สอง เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อการเพาะปลูกเหมาะสำหรับพื้นที่เมืองหรือที่ดินที่จำกัด สาม ควบคุมสภาพแวดล้อม การใช้เกษตรแบบแม่นยำ ลดการใช้ทรัพยากร และส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนค่ะ
ขั้นตอนและแผนการดำเนินงานนะคะ หนึ่งนะคะ วางแผนโครงสร้างและระบบที่ใช้ สอง ทำการประกอบวัสดุเข้าด้วยกัน สาม ติดตั้งระบบน้ำ ระบบไฟ และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ สี่ เริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในวัสดุปลูก ห้า ควบคุมการให้น้ำให้แสง โดยการใช้เซ็นเซอร์และไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่งนะคะ สามารถพัฒนาเกษตรแนวตั้งอัจฉริยะได้ สอง สามารถเพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่ที่มีที่ดินจำกัดค่ะ สาม ลดการใช้น้ำใช้ปุ๋ย โดยให้สารอาหารเท่าที่จำเป็นแก่พืชค่ะ สี่ สามารถพัฒนาเกษตรให้มีความยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ หนึ่ง บอร์ดคิดไบต์ สอง ปั๊มน้ำ สาม power supply สี่ solenoid valve ห้า ท่อ พี วี ซี หก โครงเหล็ก เจ็ด หัวพ่นหมอก แปด หลอดไฟปลูกพืชค่ะ
ขั้นตอนในการจัดทำโครงงานนะคะ หนึ่ง รวมกลุ่มและกำหนดหัวข้อในการทำโครงงาน สอง ออกแบบจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน สาม ดำเนินการสร้าง ทดลอง ปรับปรุง และพัฒนา สี่ เขียนโปรแกรมการควบคุม KidBright ห้า อภิปรายผลการทดลองและนำไปใช้จริงค่ะ
หลักการทำงานของระบบนะครับ เราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ระบบ หนึ่ง ระบบน้ำวน โดยระบบน้ำวนจะตั้งเงื่อนไขให้น้ำวนทุกๆ สามสิบ นาที เป็นระยะเวลา สิบ นาที ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ระบบหัวพ่นหมอกและพัดลมระบายความร้อน ระบบหัวพ่นหมอกจะใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเข้ามาช่วย โดยเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนด หัวพ่นหมอกและพัดลมระบายความร้อน จะทำงานเพื่อให้อุณหภูมิภายในลดลง สาม นะครับ เป็นระบบเปิดปิดไฟ โดยทางเราได้นำระบบ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยในการจัดทำโครงงาน โดยระบบ ไอ โอ ที ที่เรานำมาใช้คือการเปิดปิดไฟ ซึ่งจะทำงานเมื่อในเวลาที่ผักได้รับแสงที่ไม่เพียงพอ ซึ่งเราสามารถสั่งงานผ่านทางแอปพลิเคชัน KidBright ไอ โอ ที ได้
พี่ป้านคะแล้วถ้าหากว่าเราอยู่ข้างนอกหรือต่างพื้นที่เราสามารถสั่งการได้ไหมคะ
ได้สิครับน้องเบลไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถสั่งการได้ผ่านทางแอปพลิเคชันเลยครับ ครับสำหรับระบบของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ